สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรา JOECHO พาหาหมาย วันนี้ผมไม่ได้ไปตกปลา แต่นี่ ผมจะพาตากล้องไปงัดครับผม งัด อยากโดนช้อนแกงว่ะ งัดปลาครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ ไปนะครับเราไปหาไม้กันดีกว่า ก็ไปเรื่อยๆตอนนี้ อันนี้เป็นคลองใบพาด ของแม่น้ำจันทร์นะครับ สุดเส้นนี้ก็ลงทะเลพอดี เจ๊เก้ เรือรถสวนเลนครับผม BMW ขับยังไงก็ได้ครับผม <laughs> ของจริงว่ะ โอ้ไม่ธรรมดา ไปครับ น้ำแดงมากน่าตกกุ้งมากครับผม ใครสนใจทักก็ได้ครับ เดี๋ยวพาชมตกกุ้ง เหงาจัด ตกน้ำจัด ไปครับเราเจอกัน เอาละครับเราใกล้ถึงหมายกันแล้วครับผม ตอนนี้อยู่ที่ทางเข้าครับ เดี๋ยวสักพักก็จะถึงครับผม จันทบุรีมีครบทุกอย่างครับ มีเขามีทะเล
แต่ไม่มีเรา
โอ้ อะไร มุกไหล ฝืนอีกแล้ว ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ครับผมทีนี้ แหล่งน้ำก็มีเยอะแต่แปลก ปลาเขี้ยวเหลือเกิน ไปธรรมชาติทีไรแห้วทุกที มันต้องโดนปืน ครับ แหล่งน้ำธรรมชาติเยอะมาก สปอนเซอร์ เหยื่อปลอมมาไหนจะเข้ากันมาได้นะครับผม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับนี่ครับ บ่อเอก อันนี้เราจะพาตากล้องมาซ้อมครับ วันนี้ผมจะเป็นครูรวยครับผม
โอ้มีฝรั่งมาตกเลย ฝรั่ง
นี่ครับดูนี่มีคน
โอ้โหกินเหล้าเพลิน
นี่มีคนตก
แล้วเขาตกฝั่งนี้กันเหรอ
เต็มเลย ไปถึงแล้วครับ โอเค แล้วเจอกันพามาตกเราต้องมาประกอบเบ็ดให้เขาอีก เพื่ออะไร ถ่ายมาเลย ถ่ายตามบรรยากาศ
หมายล่าสัตว์ประหลาด
แกจะบอกว่าอร่อยแล้วไม่มีคาวด้วย ประหลาดได้ตัวแค่นี้
นี่นะครับ บ่อเอก 80 บาท เขาแถมขนมปังให้ถุงหนึ่งถ้าอยากได้ลำต้องซื้อเพิ่ม30 บาท อันนี้มากับเซียน
เซียนโอโอเกะ
โอโอเกะเรื่องหีสำคัญ ทุกวันนี้เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าหีสำคัญครับ
อะไรวะ
หี
ต้องขอบคุณหีครับ
ใช่ครับ
อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะหี
ใช่
อ้าวหลุดเลยแต่เอ้ย
อันนี้นะเป๊ปซี่นะครับให้เห็นขนาดนี้แล้วเรากินบ่อยนี่ บริษัทเป๊ปซี่ถ้าเห็นแล้วเข้าโฆษณาให้เราได้นะครับ
ไม่หรอก เขาซื้อทั่วไป
เหรอกินทุกงวดอะ
เขาไม่ให้หรอก
โอ้โห
อะไร
ปลาแล้วครับเขาได้แล้วตรงนู้น
โอ้ เสียบเลย
อะไรยังอะไร
ไม่ตกเรายังต้องมาเป็นคนนับเบ็ดให้
ของจริง
จิตใจไหม นับเบ็ดทำได้ รอผสมเหยื่อ
เดี๋ยวเรามาดูประช่วงผสมเหยื่อนะครับ
อันนี้เป็น เหยื่อที่เขา ซื้อจากบ่อครับเขาไม่ให้เอาเหยื่ออื่นเข้ามา
อืม
ถ้าเหยื่อผมเองนะเอามานะ ผูก ตาเบ็ดไปสัก5 ดวงเนี้ยก็ติด5 ตัวขึ้นมาทีเดียวเหยื่อไม่ไหว
อืม
เขาเลยต้องใช้บ่อของเขาของบ่อ ทีละตัวพอ ขนมปังมันน้อยจังวะ ถ้าได้ขนมปังอีกถุงอ่ะมันจะพอดี ก็ลองดู
บ่อนี้เด็กตกได้ แนะนำบ่อนี้สามารถเด็กมาฝึกได้ไหม
ได้ดิ
ได้ไหม
เมื่อวานก็มีเด็กมาตกอยู่
เขากฎของเขาคืออะไรครับอธิบายกฎให้ผมฟังหน่อย
ก็คันละ80 บาท แค่นั้นแหละ เหยื่อของเขาเอง
แล้วปลานี่ถ้าตกได้ทำไง
ปล่อยครับ
ปล่อย แล้วมีปลาอะไรที่ออกได้ไหม
ปลานิลปลามีเกล็ดอย่างเงี้ยปลาช่อนอะไรเงี้ยเอาได้
เหรอปลาที่มีเกล็ดออกได้
ใช่ยกเว้นปลาเยสก
อ๋อ แล้วปลาวิดอ่ะ ปลาวิดออกได้ไหม
ตบครับ
ตอบเลยนะโอเค
นี่ครับบรรยากาศของในบ่อเราวันนี้ครับผม บรรยากาศดีมากวันนี้ ชิลนักตกปลามากันเยอะแยะเลยครับ น่าจะมาลองเอ็นลองอะไรกันพวกนี้แหละ ส่วนผมเหรอ มารอดู ให้เด็กเขาหัดตก สอนเด็กสอนเด็ก เอาละครับ นี่เรามาฝึกเด็กฝึกงานครับผม จากตากล้องอยากจะตกอยากเย่ออยากเย่อตากล้องอยากเย่อบอกไปเสีย1,500ก็ไม่เอา อยากเสีย80ถูกๆก็เลยพามาเย่อครับผม นี่แหละถูกดีเย่อเลย เต็มที่ เย่ออีกทีก็เอาแล้วแต่ จัดไป แต่กว่าจะได้เย่อก็ต้องปั้นตะกร้อก่อนนะครับ ปั้นเรื่อยๆปั้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน ปั้นไปปั้นไปนั่นแหละ จัดไปจัดเต็มๆเอาแน่นๆแน่นๆเหมือนทำเหมือนเค้นอะเค้นอะเค้นอะปั๊บปั๊บปั๊บนั่นนะจังหวะนั้นนะใช่ ต้องเค้น คลึงอะต้องคลึงด้วย พูดถึงฟุตบอลนะอันเนี้ยอย่าคิดเลยครับท่านผู้ชม อ่ะจัดไป นั่นแหละ นั่นแหละ ขึงตึงมือแล้วเราก็จัดเลย สาวก่อนสาวก่อนปั๊บ ไป ตรงเป้าครับผม จัดไป มาแล้วครับมาแล้วครับจารย์โจมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเยอะครับเยอะครับอันนี้เสียงล็อกดังปิดตา ของจริงอ่ะอันนี้เราเอาตากล้องมาจับมาตกเบ็ดนะครับตกปลากัน ดูตากล้องเราจะทำได้ไหม ปกติมีแต่ผมคราวนี้ตากล้องมั่ง ดูท่าเยอะปลาด้วย ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ น้ำก็เยอะกูจะตกน้ำแล้ว อี เฮ้ยปะเอ้า อี เอาฮึบ ในแรงออกกำลังกายออกกำลังกายนั่นแหละ จัดไป เอา ยังเลยครับปลายไม่ถึงฝั่งใกล้แล้ว มาแล้วครับปลา มาแล้วครับ สวายสวาย สวาย เรียกปลาสวาย นั่นแหละครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อันไหนไหนยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> เปิดหน้าลอกก่อนเปิดหน้าลอกแล้วก็วางเปิด นั่นแหละแล้วก็วางนั่นแหละ ปลาสวายมีเงี้ยงเงี้ยงใหญ่อันตราย เลยต้องปลดสองมือดีกว่า นี่แหละครับ
ทำไว้ด้วยนะที่กูบอกอะ
วาย วายวาย เอาครับเอาครับ เอาละครับเอาละครับ เยอะเข้าไปเยอะเข้าไป ให้มันทำมันทแมงเหมือนเจอสาวหน่อยสิ ระวังขาด มาแล้วครับตัวปลามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ส่งไปส่งไป ปลา ขึ้นมาครับ ขึ้นนี่แล้วครับ มาแล้วครับปลาขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับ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 ปลา ห่างๆจากน้ำหน่อยนะจ๊ะ ไม่เอา ปลายคันครับปลายคัน ปลายคัน เมื่อกี้งิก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  ปลายคันตอดเขาเรียกปลายคันตอดตอดตอดกิ๊กกิ๊กเลย ตอนนี้ฟ้าเริ่มครึ้มแล้วครับผม ตัวอีกตัวมาแล้วครับผม นี่แหละครับของจริง อย่าปิดแน่นไป มาแล้ว โอเคกันสายขาด แป๊บเดียวก็มาครับของจริงครับผม อย่าไปสวนแรงปลาเวลาปลามันดึงอ่ะปล่อยมันดึงไปทีนึงก่อน ดึงสวนเดี๋ยวสายขาด ไปไปไป ฮึบฮึบกรีกกรีก มาแล้วครับปลามาแล้วครับ ปลามาแล้วครับ ปลามาแล้วครับนั่นเองครับปลามาแล้วครับปลา ปลาครับผมปลา ปลา ขึ้นมาแล้วครับ ห่างๆจากน้ำนะครับขี้เกียจเปื้อนอีกครับผม ดึงไปโอเคนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เริ่มปลดปลาบ่อยเริ่มเป็นแล้วครับเริ่มเป็นแล้ว เหลือวิธีการจับปลาครับผม จับปลายังไม่เป็นครับผม <laughs> ลากยาวครับลากยาว ฟ้าก็เริ่มครึ้มมาแล้ว ตรงนี้ก็บวกบวกบวกอย่างเดียวครับ ฝนก็จะมาแล้วครับ ตกเล่นปลาอีกตัวน่าจะพอแล้วครับ กลัวฝนมา กลับบ้านไปตีเอาวีดีกว่า มาแล้วครับปลาเรามาแล้วครับ สวายเช่นเคยครับผม พอให้ออกแค่ปลานิล ปลาช่อน มาแล้วครับปลา ขึ้นมาเลย ปลดปลาครับปลดปลา มาอีกตัวแล้วครับผม อ้าวเยอะเข้าไป เยอะเข้าไปตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับพอแล้วของวันนี้ ฝนเริ่มมาแล้ว กลับบ้านไปเล่นเกมดีกว่าครับ สงสารปลา อยากได้ปลานิลถ้าปลานิลนะได้โอเคเลย เขาให้เอาออกไง ปลานี้ไม่ให้เอาออก สงสารปากเย็นหมดแล้ว เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวจะพาไป ตกปลาธรรมชาติครับผม จะได้หรือไม่ได้เราไม่รู้ ตกปลาก็คือการเสี่ยงดวงนะครับ ได้ถือว่าโชคดี ไม่ได้ก็ถือว่าพักผ่อน คำง่ายๆ ที่เรียกว่าพักผ่อน
เกือบโดนตามันนะโอ้
เออ เอาออกเอาออก สงสารมัน พอละตัวนี้พอละ นั่นแหละครับ พอแล้วครับของวันนี้
มันกินอะไรเข้าไปวะโอ้
แค่ซ้อมเป็นไง
มันกินปลาดุกเข้าไปเลย
เหรอ
หนวด
กินปลาดุกเข้าไปมั้ง บ้าไม่มีทางหรอก
เอามาดูเนี่ยมาดู
หนวดมันละมั้ง
เนี่ย
มันไม่มีหนวดนี่หว่าระวังระวังโดนเงี้ยง ระวังโดนเงี้ยงตรงขา
ยอดถ้านั่งเยี่ยวปลาเขาก็ชิว
หนังเยอะปลาก็มา
โอ้ย หยอดไม่ถึง นาที
ถ้านั่งเยอะปลาต้องเยอะปลาแบบนั่งเลย
ชิวมาก
ไอเบ็ดเขานี่ติดปลาใช่ไหม
อืม สู้
ของใหม่
ยืนแล้วครับสายต้องใหญ่จริง ดูจากคันเบ็ด มาแล้ว ปลาบึก โอ้
สงสารมันนะเนี่ยดูปาก
ใจดีนะครับเราตกเสร็จแล้วปล่อย
สงสาร
ปากนี่มีรอยแผลเก่านั่นเลยใช่ไหมเนี่ย ใจดีครับ ตกเสร็จแล้วปล่อย ไป
ก็ บอกไม่ได้ครับก็คือ มัน ธรรมชาติดีกว่าครับผม ตกแบบหาอยู่หากินดีกว่าครับอย่างนี้เหมือนรังแกปลา อันนี้พาตากล้องมาซ้อมไม่ใช่ แล้วเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า